สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแวะกลางทางนะคะ หลังจากที่ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดกลับมานะคะ ก็จะเป็นกลางป่าคาเฟ่ค่ะ ที่เราอะอยากมามาก รีวิวแบบเวอร์วังอลังการมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าข้างในอะเป็นยังไงบ้าง และอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยค่ะ
สิ่งที่ยากกว่าการ จะดูว่ากินอะไรคือนั่งตรงไหน นี่คือ โต๊ะที่เราเลือกที่จะนั่งทานอาหารกันในวันนี้
ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ที่นั่งอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เมนูแรกจะเป็นเขียวหวานเนื้อโบราณน่องลาย เมนูที่สองจะเป็นข้าวหน้าสเต็กเนื้อ เมนูที่สามจะเป็นข้าวกะเพราสเต็กเนื้อนะคะ เมนูน้ำก็จะมี Sparkling Black นะคะ แล้วก็คาราเมลแม็กสองอันนะคะ แต่ตอนนี้ในระหว่างที่เราอะรออาหารเนาะ ในพื้นที่บริเวณเนี้ยเขาก็จะมีแบบโซนให้เราไปเดินดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูโซนทำกาแฟนะคะ แล้วก็โซนทำขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อยากจะบอกว่าเมนูกาแฟน่าทานมากเลยค่ะ แต่เราสั่งไปแล้วนะ ปุ๋ยปุ๋ย หาที่ร้านกาแฟหน่อยครับ ได้มาแล้วนะคะ กับเมนูยูซุ
Nope.
อะไรนะ
Sparkling Black
เออ เมนู Sparkling Black นะคะ
Sparkling Black
นั่นแหละ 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 <laughs> เรียกไม่ค่อยจะถูกนะ
อ่ะ
เราจะทำการโคเลโคเลนะคะ
โคเลคือ คน
<laughs> Yes
อ๋อ What
หอมส้มมาก อร่อย
อ๋อส้ม นี่สั่งมากินเองอ่ะ
ให้ลอง
อืม
คือมันเป็น มันเป็นรสชาติของแบบยูสุกับกาแฟที่เราไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ปกติมันจะ รสชาติมันจะไม่ได้ไปทางเดียวกันอ่ะ อืม แต่อันเนี้ยมันดูแบบกลมกลืนแล้วก็แบบอร่อยอ่ะ อืม
เขามีการ mix กลิ่นที่ค่อนข้างดีเข้ากันได้ดีปกติเนี่ยตัวส้มโยสุที่พวกเราไปกินกันนะก็จะแบบกลิ่นฉุนเนาะ
อืม อืม
เออกลิ่นมันจะเข้มเกินไปอันนี้คือมันลงมาพอดีมาก
อันนี้ผ่านค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูคาราเมลแม็กนะคะ ซึ่งจะเป็นกาแฟนมเนาะ คาราเมลใส่คาราเมลนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าเมนูนี้จะแบบเข้มข้นมาก จะหอมสุดๆ มาลองกัน
อันนี้ที่สั่งจะเป็นแบบหวานน้อย
อือหือ
เพราะคนถ่ายกิน
เราแอบขโมยมากินก่อนนะ
<laughs>
อืม หอมอะหอมมาก อร่อย คือกลิ่นมันตีขึ้นจมูกเลยอะ
อืม
ไม่ความความรู้สึกเราอะตอนที่กินอะที่กินแบบแรกกลิ่นที่มันตีแบบขึ้นจมูกมันกลิ่นดอกไม้ หอมหอม เหมือนอาจจะแบบ
มันจะเป็นกลิ่นของคาราเมล
ใช่
อ่า อันนี้มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นของคาราเมล
ใช่ป่ะแต่มันหอมดี
อืม
อืม
ถ้าใครชอบกินแบบพวกกาแฟคาราเมลเนี่ยน่าจะชอบนะฮะ จะเป็นเหมือนแบบคาราเมลนม คืออยากจะบอกว่า <chuckles> หอมเขียวหวานมากเลย <laughs> อันนี้ของมิ้นเป็นเมนูอะไรนะ
ข้าวหน้าสเต็กเนื้อ
ข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าสเต็กเนื้อ
ใช่ อันนี้อันนี้ของพี่จะเป็นข้าว
ใช่ไหม กะเพราเนื้อ
กะเพรา กะเพราสเต็กเนื้อ
กะเพราสเต็กเนื้อ ไอ้กะเพราเนื้อเรียกซะเสียเลย <laughs>
ส่วนนี้จะเป็นแกงเขียวหวานเนื้อนะคะ เป็นเนื้อลาย
เนื้อลายเออ เนื้อลายน่อง
อ่าเป็นเนื้อลายนะคะ แบบน่าทานมากชิ้นใหญ่มากนะคะ
<chuckles> โอ้โห
อันนี้สั่งแบบเป็นเผ็ดน้อยไปนะคะ
ต้องดมก่อนด้วยนะ
เนื้อเราเป็นแบบไหนนะ
อันนี้จะเป็นเขียวหวานเนื้อ อืม กลิ่นเครื่องหอมมาก อืม อืม อันนี้อร่อยมาก เนื้อนิ่มมาก
ไม่พี่
อันนี้คือเนื้อที่แบบละลายเลยอะ อย่างที่บอกตอนมาถึงอะ พวกเราได้กลิ่นนี้ก่อนเลย เครื่องมันแบบชัดเจนมาก แล้วพอกินเข้าไปแบบ โอ้โห มันเข้ากันได้ดีโคตรๆอืม
เฮียหนูแนะนำเลยค่ะ เขียวหวาน เนื้อน่อง
อืม
ลาย
นี่นะ หลังจากผ่านไปได้เพียงไม่กี่นาที กินเรียบ เนื้อไม่เหลือ
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ มินจำเมนูไม่ได้ว่าชื่อเมนูอะไรนะคะ แต่รสชาติจะแบบหอมชีสแล้วก็แบบหนึบมากเลยค่ะ
เมนูนี้นะคะ ชื่อเมนูคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เค้กอร่อยมาก ทานอิ่มแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ